ร้านที่ยังอยู่ได้ไม่ใช่ร้านที่เก่งที่สุดครับ ไม่ใช่ร้านที่ขยันที่สุด และก็ไม่ใช่ร้านที่คิดบวกที่สุดด้วยครับ ร้านที่ยังอยู่ได้คือร้านที่รู้ตัวเร็วว่า ตัวเองกำลังแพ้ในจุดไหน ประโยคนี้ครับอาจขัดกับทุกอย่างที่คุณได้เคยได้ยินมา เพราะตั้งแต่เริ่มร้านถูกสอนให้ชนะครับ ถูกสอนให้สู้ ถูกสอนห้ามถอยนะ ทำยังไงก็ได้ ต้องโตเท่านั้น เพราะถ้าหยุดคือแพ้ แต่ในความจริงครับร้านที่ยังอยู่รอดในระบบนี้ ไม่ได้เขียนอยู่ในคำสอนเหล่านั้นเลยครับ มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ไม่มีใครอยากพูดต่างหาก มันคือการยอมรับครับว่าตัวเองอาจสู้ไม่ไหวแล้วในบางจุด เลือกที่จะถอยก่อนที่จะพังทั้งร้าน ร้านส่วนใหญ่ไม่ได้หายไปในวันที่ขาดทุนหนักครับ ร้านส่วนใหญ่หายในวันที่ยังพอไปได้ แต่เจ้าของเนี่ยเริ่มฝืนเกินกำลัง เริ่มเชื่อว่าตัวเองต้องชนะทุกอย่าง เริ่มคิดว่าถ้าไม่สู้ตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่มีโอกาส แล้วจากตรงนั้นครับ ร้านก็เริ่มเดินเข้าไปในทางที่ไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีกเลย ร้านจำนวนมาก เริ่มจากความตั้งใจง่ายๆ แค่อยากมีรายได้เสริม อยากขายของที่ตัวเองถนัด อยากพึ่งตัวเอง แต่พอระบบเริ่มโชว์ตัวจริงครับ เราจะเริ่มเห็นร้านที่ขายของคล้ายๆกับเรา แต่ถูกกว่า เร็วกว่า รีวิวเยอะกว่า ยิงแอดแรงกว่า เราก็เลยเริ่มตั้งคำถามครับว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ย จะอยู่ได้ไหม คำถามนี้เริ่มอันตรายมากครับ เพราะมันไม่เคยถามกลับเลยว่า และถ้าเราทำแบบเขาเนี่ย เราจะพังก่อนเมื่อไหร่ ร้านจำนวนมากแพ้ตรงที่พยายามเอาระบบของร้านใหญ่มาใช้กับร้านเล็กครับ ร้านใหญ่ขายขาดทุนได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งร้านเล็กทำไม่ได้ครับ ร้านเล็กขายขาดทุนคือการเอาอนาคตมาเผาชัดๆ ร้านใหญ่ครับ รับออเดอร์แบบล้นเลย เพราะมีทีมงาน ร้านเล็กรับออเดอร์ล้นคือแย่มากครับ เพราะแพ็คของวันเดียวก็แทบจะไม่ไหวอยู่ละ ร้านใหญ่ครับ ยิง ad พลาดได้ ร้านเล็ก ยิง ad พลาดคือเงินกำไรหายทันที ระบบไม่เคยบอกนะครับว่าตรงนี้มันจะโชว์แค่ปลายทางเท่านั้น และทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนั้น แปลว่าพยายามยังไม่พอหรืออาจจะยิงผิดก็ได้ ร้านที่ยังอยู่ได้จริงๆหลายร้านครับ เลือกแพ้ตั้งแต่เรื่องแรกเลยครับ เรื่องราคา เขาไม่พยายามถูกที่สุดครับ ไม่แข่งกับร้านที่พร้อมขายขาดทุนด้วย เขายอมให้ลูกค้าบางกลุ่มเดินออกไปเลย เขายอมให้บางคนบอกเลยครับว่าร้านเราแพง ทั้งที่เรารู้ดีครับ ถ้าหากเราลดมาอีกนิดนึง เราก็สู้ได้ แต่ถามจริงๆเถอะครับ นานไหม ร้านที่ยังอยู่ได้เข้าใจอย่างหนึ่งครับ ว่าลูกค้าที่เลือกเพราะถูกที่สุดจะทิ้งคุณทันทีตราบใดก็ตามที่มีร้านที่ราคาถูกกว่า และลูกค้ากลุ่มนั้นครับ จะพาคุณไปอยู่ในเกมที่เราไม่เคยชนะเลย ร้านที่ยังอยู่ได้หลายร้าน เลือกแพ้เรื่องปริมาณครับ เขาไม่ได้ออเดอร์เยอะทุกชิ้น เขาไม่ได้รับคำสั่งซื้อแบบเยอะๆ ไม่เปิดรับทุกแคมเปญ เพราะรู้ดีว่าถ้าขายได้เยอะไม่ได้แปลว่าอยู่ได้ครับ เพราะในท้ายที่สุด หากกำไรไม่พอ เราก็ต่อยอดต่อไม่ได้ ร้านจำนวนมากพังเพราะหลงกับความดีใจเรื่องยอด แต่ไม่เคยดูเลยครับว่ากำไรอ่ะเหลือแค่ไหน ร้านที่ยังอยู่ได้ครับ ดูอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีใครอวด คือแรงที่เหลือในแต่ละวันครับ สมมุติว่าถ้าวันนี้คุณขายดี แต่พรุ่งนี้ตื่นมาไม่อยากเปิดร้าน งั้นแปลว่าระบบกำลังฆ่าคุณอย่างช้าๆ ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ครับ เพราะอยากจะหยุดก็หยุดไม่ได้ ผมยังไม่รวมกับว่าการส่งแบบ day by day นะครับ ลูกค้าสั่งเที่ยงบ่ายเราต้องส่งแล้ว ร้านที่ยังอยู่ได้หลายร้านครับ เลือกแพ้เรื่องความเร็ว เพราะไม่ต้องส่งเร็วที่สุดก็ได้ ไม่ต้องตอบแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ ไม่ต้องแข่งว่าใครเร็วกว่า เขาเลือกความเร็วที่ตัวเองยังมีความเป็นมนุษย์ครับ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาตอบ กินข้าวก่อน เข้ามาอาบน้ำก่อน แล้วค่อยนั่งตอบลูกค้าก็ได้ ไม่ต้องเร่งถึงขนาดนั้น เพราะรู้ตัวดีว่าถ้าทำเหมือนระบบอัตโนมัติ ทั้งที่ยังเป็นคนอยู่ในท้ายที่สุด ตัวเจ้าของนั่นแหละครับ ที่จะพังซะก่อน ร้านที่ยังอยู่ได้บางร้านครับ เลือกแพ้ในการเติบโตครับ คือไม่ขยาย ไม่เพิ่ม เอส เค ยู ไม่เพิ่มอะไรทั้งสิ้น ทั้งที่รู้ว่าถ้าเพิ่มอาจจะมีเงินเพิ่มก็ได้ เพราะรู้ว่าถ้าโตนั่นคือภาระใหม่ครับ และภาระบางอย่างไม่สามารถเอาเงินมาแก้ได้ เช่น ความเครียดครับ ความเหนื่อยครับ และรู้สึกว่าชีวิตถูกดูดออกไปเรื่อยๆ เพราะถ้ามีสินค้าใหม่ต้องนั่งประกอบใหม่ นั่งรีวิวใหม่ครับ นั่งปั่นยอดลิงก์นั้นใหม่ ร้านที่ยังอยู่ได้หลายร้านครับ เลือกแพ้ภาพลักษณ์ เขาไม่ได้ต้องทำให้ร้านดูยิ่งใหญ่ ไม่ต้องโชว์ยอด ไม่ต้องเล่าแต่ด้านดี เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าภาพลักษณ์ไม่ได้ช่วยจ่ายบิลเบื้องหลังเลยครับ แต่การรักษาสภาพตัวเองให้ยังไหว ยังช่วยให้เปิดร้านต่อไปได้ สิ่งที่โหดร้ายที่สุดของระบบนี้นั้นก็คือ มันทำให้การยอมแพ้บางอย่างดูเหมือนว่าล้มเหลวครับ ทั้งที่ความเป็นจริงมันคือทักษะในการเอาตัวรอด ร้านที่ยังอยู่ได้ไม่ใช่ร้านที่ไม่เคยแพ้ครับ แต่คือร้านที่แพ้เป็นและรู้ว่าควรแพ้ในจุดไหน ร้านที่ยังอยู่ได้ รู้ว่าถ้าแพ้ทุกอย่างพร้อมกันร้านหายแน่นอน แต่ถ้าแพ้เป็นบางจุดเราจะพอเหลือแรงไปต่อได้ครับ ร้านที่ยังอยู่ได้บางร้านครับ แพ้ตั้งแต่สนามที่เลือกแล้ว เขาไม่ได้สู้กับตลาดใหญ่ครับ ไม่ไปชนกับเจ้าใหญ่ด้วย ขอแค่มีพื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ต้องมีใครสนใจมากก็ได้ เพียงเท่านี้ร้านมันก็เลี้ยงของตัวเองได้ครับ แพ้ความหวังแต่คนรอบข้างครับ เขายอมที่จะยอมเป็นร้านเล็กมากกว่า ยอมที่จะดูไม่สำเร็จ ไม่ต้องเติบโตไวก็ได้ เพื่อแลกกับการที่ร้านมันไม่พัง แต่อย่างน้อยมีรายได้เข้ามาอยู่สม่ำเสมอ โดยที่รายได้มากกว่ารายจ่าย เพราะความจริงมันไม่ได้สวยงามครับกับเรื่องที่ผมได้เล่าอยู่ในตอนนี้ และมันคือความจริงที่ร้านยังอยู่ได้ทุกร้านเข้าใจเป็นอย่างดี ถ้าคุณกำลังทำร้านของคุณอยู่ครับ และรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแพ้ครับ แพ้ราคา แพ้ทุน แพ้ระบบ แพ้ความเร็ว แพ้คนอื่น บางทีคุณอาจไม่ได้แพ้เพราะคุณไม่เก่งนะครับ แค่คุณยังไม่ได้เลือกจุดที่คุณควรแพ้ต่างหาก และรักษาร้านเอาไว้ในขณะที่เรายังไหว นี่คือความจริงครับที่ไม่มีใครปรบมือให้กับคุณแน่ และไม่มีใครตอบแทนคุณได้ด้วย ว่าทางไหนมันดีที่สุด แต่หากคุณไม่ยอมหยุดเลยสักทาง สิ่งที่กำลังจะตามมานั้นก็คือหายนะที่คุณอาจจะต้องจ่ายในอนาคต ขั้นต่ำคือเรื่องสุขภาพ และถ้าลองมองลึกลงไปอีกนิดนึงครับ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องร้านใดร้านหนึ่งครับ แต่มันคือโครงสร้างโดยรวมทุกแพลตฟอร์ม มันจะบีบให้ทุกคนต้องตัดสินใจคล้ายๆกัน ระบบนี้ไม่ได้ถามนะครับว่าคุณอยากแพ้ไหม มันแค่คุณรู้สึกว่าให้ตายคุณก็ไม่ชนะ คุณที่ยืนจะเล็กลงเรื่อยๆ ในจุดนั้นครับ ร้านจำนวนมากก็จะเลิกล้มแล้วครับ ล้มว่าตัดสินใจครับ ทั้งดังที่ตัวเองไม่อยากจะยอมรับ แต่ระบบมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ระบบไม่เปิดช่องให้คำว่าพอแล้วครับ ดูเหมือนกับว่าเป็นคำยอมรับได้ ระบบจะยกย่องแต่คนที่สู้ต่อ คนที่ขยาย คนที่โต คนที่ไม่หยุดครับ จนเราเริ่มลืมไปว่าคนเนี่ยมันควรที่จะมีวันหยุดบ้าง และคนที่หยุดอาจจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในเกมนี้ก็ได้ ร้านที่ยังอยู่ได้หลายร้านครับ ไม่ได้ภูมิใจด้วยซ้ำที่เขาอยู่รอด ก็แค่โล่งใจว่ายังไม่พังครับ แต่ก็รู้แน่ๆว่ามันมีแต่แย่กับแย่ เขาแค่อาจจะรู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้ก็ยังไม่แพ้หรอวะ และความรู้สึกแบบนี้ไม่มีพื้นที่ให้เล่าเรื่องความสำเร็จด้วยครับ ไม่มีใครเอาไปพูดบนเวที ไม่มีใครเอาไปทำคลิปไวรัลด้วย แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นกับหลังบ้านของร้านเป็นจำนวนมาก ร้านที่ยังอยู่ได้จะเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ เขาจะเลิกอธิบายครับ เลิกเถียง เลิกพิสูจน์ตัวเอง เพราะรู้แล้วว่าระบบนี้มันไม่ฟังเหตุผล มันฟังแค่ตัวเลขครับ และเขาเลือกที่จะไม่ใช้ชีวิตไปแข่งกับเลขที่คุมไม่ได้ด้วย สิ่งที่เจ็บที่สุด คือร้านที่เลือกจะแพ้มักถูกมองว่าไม่พยายาม ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้พยายามอย่างเต็มสูบมาแล้วครับ และรู้ว่าถ้าพยายามต่อไปในทางเดิน มันก็จะไม่มีทางรอด ระบบนี้ไม่ได้ใจร้ายเพราะมันโหดครับ แต่มันโหดเพราะมันเฉยชาต่างหาก มันไม่ได้สนใจด้วยครับว่าใครไหวไม่ไหว วันนี้คุณแพ็คของได้หรือไม่ได้ วันนี้คุณจะหยุดไปเที่ยวกับครอบครัวไหม วันนี้คุณต้องไปโรงพยาบาลไหม มันไม่แคร์ใครเลยครับ และในท้ายที่สุดร้านเหล่านั้นก็จะเริ่มหลุดออกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครสังเกต ร้านที่ยังอยู่ได้ครับ คือร้านที่ยอมรับกับข้อจริงประมาณนี้ได้เร็วมากพอ ก่อนที่ร้านจะกลายเป็นภาระชีวิต ก่อนที่จะทำร้านจะกลายเป็นเหตุผลที่ไม่อยากให้ตื่นมามีชีวิตเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ครับ แล้วรู้สึกว่า ทำไมคลิปนี้ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรเลย ผมอยากบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อปลอบใจพ่อค้าแม่ค้าอย่างเรากันครับ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความจริงต่างหาก ที่คนทำร้านค้าจำนวนมากคิดกันอยู่คิดตรงกัน แค่ไม่มีใครพูดออกมา ว่าการที่จะอยู่รอดได้นั้น ไม่ได้ต้องการชนะในเกมนี้เสมอไปครับ บางครั้งการถูกยอมแพ้ให้ถูกที่ถูกเวลา ไม่ฝืนแรงจนเกินไป กลับมามองตัวเองให้มากๆ แล้วเลือกว่าจะเดินยังไงต่อดี ไม่แน่ครับ วันนี้คุณอาจจะเจอช่องทางใหม่ก็ได้ ที่วันนี้คุณมุ่งไปแต่ที่เดิม โดยที่คุณไม่เคยเปลี่ยนเลนส์สายตาของคุณมองไปด้านซ้ายหรือขวาเลย ว่ามันอาจมีเส้นอื่นเหมือนกันนะเว้ย ที่คุณมองไม่เห็นครับ และการแพ้มันไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่มันคือเหตุผลที่ทำให้ร้านของคุณอยู่ได้ต่างหาก ดูเหมือนว่าร้านของคุณอาจจะเงียบกว่าใครก็ได้ แต่ทำไมร้านเปิดแบบไม่มีวันหยุดได้เลยวะ ไม่แน่ครับ การที่หัวเราะทีหลังมันดังกว่ามากนะครับ ขอแค่อย่างเดียว เปลี่ยนเลนในการดูบ้างครับ อย่ามองแค่เลนเดียว เพราะการค้าขายเราไม่ได้จำเป็นต้องมองเลนเดียวเสมอไปครับ แพลตฟอร์มมันคือแค่แพลตฟอร์ม เราเป็นแค่ผู้อยู่อาศัย ที่เหลือเราทำอย่างไรก็ได้ ให้ร้านของเราโตโดยอย่าพึ่งแพลตฟอร์มมากเกินไปครับ พยายามหาลูกค้าจากภายนอกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม และถ้าหากคุณทำได้ ยอดมันก็จะกลับมาเอง โดยที่ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนเลนในการมองบ้างครับ และคุณจะเจอหนทางใหม่ ซึ่งในเรื่องนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ครับ ยกเว้นเจ้าของเท่านั้น และผมก็หวังว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ คุณอาจจะมองเห็นบางอย่าง แม้ว่าแสงมันจะลิบหรี่ก็ตาม แต่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนอยู่รอดต่อไปได้ ขั้นต่ำคือรายรับมากกว่ารายจ่าย เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วครับ